หกทีมครับจาก ยามาฮ่า ลีกวันนะครับ เราจะจับ หก ทีมนี้เนี่ยนะครับ นี่จะเป็นฝั่งที่จะเป็นทีมเยือนนะครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับ อ่า ปีที่แล้วจบอันดับสี่นะครับ เรียนเชิญครับ อเดบาโยครับ มาแล้ว อยู่เมืองไทยมานานครับ พูดภาษาไทยคล่องปอเลยเอ
เอสาม
สาม ครับ
โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อยครับ
เอสามโชว์หน่อยฮะ
พี่เปียกโชว์สุพรรณ
โชว์ ให้สื่อมวลชนได้ถ่ายรูปนะครับ ไปใต้ทุกปี ปีนี้อยากไปอีกว่างั้นเถอะ
ไปเหนือไปเหนือ
เอ สามสิบ คราวนี้ไปอีสานบ้างก็ได้ฮะ
ไปอีสาน
ไปร้อยเอ็ดเลยนะฮะ รถแพงๆนี่จะต้องเดินทางไกลๆหรือเปล่าฮะ หรือว่าไม่จำเป็น เอาใกล้ๆก็ได้ใช่ไหมฮะ เอาใกล้ๆจะได้นะ เอ เก้า
ว่างอยู่
ยังครับยังต้องรอนะครับ
ยังยัง
ขอบคุณ เจอเลย เอ สิบห้า โอ้ มหาสารคามครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ใกล้กันใกล้กัน
เอ สิบห้าอยู่ใกล้ไปสุราษฎร์
อีสานอีสาน
อ่า หรือว่าเลยซิตี้ เอ สิบสาม โอสถเยือนจามจุรีไกลมากครับ เอ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญตัวแทนทีมด้วยนะครับ
เงาพี่ เงาเงา เงาพี่
ห้าล้านบาท ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ
อืมมาฝั่งนี้
ลูกฟุตบอลไปซ้อม เพราะว่าเราจะใช้ลูกแกรนด์สปอร์ตแข่งขันในปีนี้นะครับ